ช่วงที่ 3 สนับสนุนโดย หัวเว่ย LMG Insurance การบินไทย อลิฟุตบอล
เอาละหลังจากเสร็จที่จากมิวเซียมสยามนะตอนนี้ผมก็พาครอบครัววรรณศรีมาอยู่ที่ท่ามหาราชนะฮะถือว่าเป็นแหล่งเขาบอกเป็นแหล่ง ใหม่เลยสำหรับวัยรุ่นนะฮะมาช้อปปิ้งนะฮะแบบสวยๆงามๆริมน้ำด้วยนะริมแม่น้ำเจ้าพระยาของเราเลยนะเคยมาหรือยัง
ก็ครั้งแรกครับ
ครั้งแรก
ใช่
ครั้งแรกเหมือนกัน
ครั้งแรกเหมือนกันนะฮะแต่ตอนนี้น้องแพทของเราไปแล้วพักผ่อนแล้วหาอะไรเที่ยวเดินเล่นแล้วนะฮะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยววันนี้ดู
ครับ
ไปดูดีกว่าว่าภายในท่ามหาราชเนี่ยเขามีอะไรบ้างเดี๋ยวเราเดินเล่นไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวค่อยนั่งคุยกันไปเลยครับ
ครับ
เอาละฮะก็เดินเล่นในท่ามหาราชสักพักนึงแล้วก็เริ่มเหนื่อยเหนื่อยเสร็จก็หิวแล้วนะคะน้องแพทก็หิวแล้วค่ะโอเคเป็นไงบ้างชอบไหม
ก็โอเคครับเป็นบรรยากาศที่
สบาย
เหมาะการมาพักผ่อนครับ
ชิลๆ ชิลๆเป็นไงคะ
ค่ะสบายสบายตา
สบายสบาย แต่ไม่มีที่ช้อปปิ้งเท่าไหร่นะคะก็เลยไม่ใช่จุดหมายของตุ๊กเท่าไหร่นะคะ
อืม
แล้วก็ หิวยังคะ
หิวยัง
ไม่ไหนกินกินกินอ่ะเรามาเข้าเรื่องฟุตบอลกันบ้างสักนิดนึงเป็นไงบ้างทีมตอนนี้มาถึงอันดับตอนนี้ละ
ก็
จะกินเหรอ
เราทำแต้มหล่นไปเยอะครับ 3-4 แมตช์นี้มันก็เป็นผลงานที่ไม่ดีอยู่ครับเราก็พยายามจะ ปิดเละปิดทีมชาติทำให้มันดีขึ้นพยายามซ้อมกันให้เต็มที่ครับ
แล้วก็ตัวผู้เล่นเป็นไงเริ่มลงตัว
ตัวผู้เล่นก็ เราก็มีผู้เล่นเจ็บมาคนหนึ่งพี่แซมก็รู้สึกเสียดายครับตำแหน่งกองหน้าครับมัน
ใช่ก็ต้องทดแทน
ก็มีผลกับทีมอยู่
ใช่ไหมฮะก็ต้องทดแทนกันไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ
นะครับแล้วอ้นอยู่กับทีม Bangkok United ของเรามากี่เดือน
10 เดือนครับเดือนที่10 ครับ
ประมาณ 10 เดือนเป็นยังไงบ้างความรู้สึกที่เข้ามาในบ้าน
ครับผม
แบงคอกยูไนเต็ด
สำหรับครอบครัวก็เป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะครับ นักฟุตบอลเป็นกันเองรุ่นพี่ดูแลอย่างดีครับ
แน่นี่โค้ชน่ารัก
โค้ชก็ เราก็รู้จักกันมาแล้วครับ
พอรู้กันมาอยู่แล้วเพราะเคยไปสัมภาษณ์ตอนที่เก็บตัวทีมชาติ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่
เป็นยังไงบ้างตอนนั้นที่เข้าไปเก็บตัวทีมชาติตอนนั้น
มันก็ตื่นเต้นทุกครั้งนะพี่ที่ได้ไปในเก็บตัวในทีมชาติครับ
แล้วก็ได้เตะกับทีมอะไรนะสโมสร
สโมสรปีนี้ก็เตะลิเวอร์พูลกับเชลซีครับใช่ครับใช่ครับ
ลิเวอร์พูลเชลซีสองทีมเลยอันไหนเก่งกว่าลิเวอร์พูลเชลซี
สำหรับผมว่าความจริงจังผมว่าเชล ลิเวอร์พูลมาจริงจังกว่าเพราะมันเป็นช่วง pre-season ด้วยครับใช่ครับ
ลิเวอร์พูล เขามาเหมือนว่ามา pre-season ใช่ไหมแต่เชลซีเขาเหมือนมาเที่ยว
มาเตะโชว์มากกว่า
มาเตะโชว์
ครับ
นะฮะนักเตะที่แบบเจอลิเวอร์พูลแล้วเป็นไง
ผมเจอลิเวอร์พูลผมเจอ ปีกซ้ายใคร
แดเนียลอิงเหรอ
เดนนี่อิงครับเดนนี่อิงครับใช่ครับ
ใช่ไหม แล้วก็จีแล้วก็เจมิลเนอร์
เจมิเน่ผมไม่ครึ่งหลังครับ
ใช่ไหม ไม่ได้เจอปะทะโดยตรงใช่ไหม
ครับ
ก็มาถึงอยู่ที่นี่ด้วยกัน9 เดือนละ10 เดือนแล้วก็มีความรู้สึกแล้วนี่เจ้าตัวเล็กเป็นไงบ้างเถิมทำเจ้าตัวเล็กพอเราย้ายไปนู่นทีนึงสุพรรณย้ายมานี่ทีอันนี้เกิด
ครับ
ที่ไหนเกิดที่ชลบุรีอ๋อแล้วก็ย้าย
เกิดที่ชลบุรีครับ ใช่ครับ ย้ายมาสุพรรณ
ไปสุพรรณ
ไปสุพรรณ
แล้วก็ย้ายมาที่นี่
ใช่ครับ
อ๋อกี่ขวบแล้วครับ3 ขวบ
ก็ 2 ขวบกว่าแล้วครับ 2 ขวบกว่า
2 ขวบ 2 ขวบกว่า 2 ขวบ 4 เดือนนะเมื่อกี้ถามแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
น้องแพทคะอร่อยไหมคะ
อร่อยไหมลูก
อร่อยไหมคะ
บอกลุงก่อน
หิวแล้วค่ะตอนนี้หิวแล้วค่ะ และอนาคตที่จะวางไว้สำหรับอ้นจากทีม
ทำ
เป้าหมายสำหรับทีม
เป้าหมายกับทีมก็เรามีเป้าหมายชัดเจนก็ top five ครับพี่แต่ก็ ผมว่ามันมีโอกาสเราสามารถจบอันดับ3ได้ใช่ครับ
เราต้องทำให้ได้เพราะเราพลาดไปหลายแต้มที่เสียดายใช่ไหมน่าเสียดายเหมือนกันนะฮะ
ใช่ครับ ทำแต้มหล่นไปเยอะมากครับ ใช่ครับ
ยังไงก็ต้องลุ้นกันต่อ
ครับ
นะครับสำหรับทีมแบงค็อกยูไนเต็ดของเรานะอย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วว่าสำหรับนักบอลเนี่ยแบ่งเวลาจะต้องแปลกกว่าพนักงานออฟฟิศคนอื่นหรือว่าทำงานอย่างอื่นเลย
ครับ
น้องตุ๊กเป็นไงบ้างกับการแบ่งเวลาเราต้องปรับตัวขนาดไหน
ก็ตอนนี้ก็ชินแล้ว <laughs> แบบว่าเขาบางทีอะเขาไม่ค่อยมีเวลาให้เราอะไร
ชินแล้ว ใช่ไหมเพราะเราต้องซ้อมด้วยแข่งด้วยเก็บตัวอีก ใช่ไหมแต่ก็ต้องเข้าใจอย่างมากเลย
ใช่ค่ะ
<laughs> ก็มีน้องแพท
ครับ
<laughs> เป็นเพื่อนนะฮะแล้วอ้นอ่ะ
ครับ
สำหรับการเลี้ยงดู
ผมก็
แบ่งเวลา
สำหรับผมเป็นคนที่ตื่นเช้าอยู่แล้วครับเพราะ
เหมือนพี่เลยเหมือนเลยเป๊ะ
นักกีฬา
ตื่นกี่โมง
ตื่นแล้ว7:30ครับ 7:30อ๋อตื่นทำอะไรพี่
โอ้พี่6 โมง นอนเพิ่งเริ่มนอนนะ6 โมงเดี๋ยว <laughs> เป็นไงแล้วก็ ตื่นเช้าปั๊บ
ก็ ตื่นมาแล้วนักกีฬาก็ต้องเราก็ต้องกินข้าวเช้าเราก็เน้นข้าวเช้าก็พอดีเขาก็ตื่นพอดีเราก็ตื่นแล้วเราก็หาข้าวให้เขาบ้างอย่างเงี้ยครับเรา
อ่า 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 แล้วก็ดูลูกผัดกัน
ใช่ครับ
ตอนเช้าเราก็จะเป็นเรามากกว่า
เขาก็ แล้วแต่บางวันเขาก็ตื่นสายบ้างใช่ครับ
อ๋อ เลี้ยงดูยากไหม ที่อยากมีบ้าง
คนนี้ตอนเล็กๆผมไม่ค่อยได้ดูครับตอนนั้นผมอยู่สุพรรณก็จะเป็นแม่เขาที่ดู
อืม อืม อืม
ผมมาดูเพิ่ง เกือบ2 ขวบแล้วครับใช่ครับ
อืม ดื้อไหม
ก็ตอนนี้ก็สุดๆเลยครับตอนนี้ไม่ดื้อ
ไม่ดื้อไม่ดื้อเหรอ
ดื้อ
ไม่ดื้อ
ดื้อไหมคะ
เอาแต่ บอกว่ากินยากด้วยแต่ก่อนใช่ไหม
กินยากครับ
อ่า
กินยากมาก
แต่ตอนนี้เริ่มกินเก่งแล้ว
ก็ตอนนี้ก็กินทุกอย่างเลยครับ
อ่า ดีจังเลยนะคะนะคะ
ครับ
ดื้อไหมลูก
นะคะดีไหมคะอันนี้ของใคร
ดื้อไหม
ของลุงเหรอของลุงของลุงนะได้ไหม
ใช่ไหม
<laughs> เอาละเดี๋ยวยังไงเราขอตัวไปกินก่อนแต่อย่างก่อนอื่นเลยนะผมมี10ลูกยิงที่สวยที่สุดของแข้งเทพของเรานะประจำฤดูกาล
มาแล้วมาแล้วมาลงครับ
2015 นี้นะฮะไปดูกันเลยดีกว่าครับ เรามาดู 10 อันดับยิงลูกสุดสวยประจำฤดูกาล 2015 ของ Bangkok United ครับ มาดูอันดับที่ 10 เป็นการทำประตูจากสรวัตรเดชมิตร โดยโรยชัยลังสิโยหักเข้ามาตรงกลางสรวัตรเดชมิตรพุ่งเข้าไปโอ้โห อันดับที่ 9 มาดูการประสานงานระหว่างหนุ่มนพพลบินไฟเอามาเปิดมาตรงกลางข้ามหลอก แล้วก็มาจบที่รณชัยลังสิโยเป็นประตูขึ้นนำสุพรรณบุรี 1-0 มาถึงอันดับ 8 เป็นการยิงไกลของเอกชัยสำเร็จลูกนี้กระดอนพื้นนะฮะโอ้โหเป็นประตูขึ้นนำ 2-0 BC เทโล อันดับที่ 7 เป็นการยิงไกลของพมดแข้งเทพโลแมงแกสมี่โอ้โหยิงเต็มข้อล่อเต็มแข้งฮะโอ้โหเสียบสามเหลี่ยมฮะกวินบินไม่ทันนะลูกนี้ มาถึงอันดับ 6 ลูกยิงของเลโดตาตูนตีเสมอราชนาวีเป็นการยิงสวนทางเข้าไปโอ้โหเสียบเสาไปเลย อันดับ 5 เป็นลูกเปิดมุมเข้าไปแล้วหักกลับมาโดยพนุพงษ์วงศาและจบสกอร์ที่โบเล่ แล้วมาถึงอันดับที่ 4 เป็นการสวนกลับของแข้งเทพมาที่สารวัตรเดชมิตรต่อบอลมาให้ที่ดาเกสบอสโควิดและจิ้มไปอีกทีที่ตาตู เป็นประตูขึ้นนำอาร์มี่ยูไนเต็ด 1-0 มาถึงลูกยิงอันดับที่ 3 เป็นการปั่นฟรีคิกของโบเล่ดากอนบอสโควิดตีเสมอเชียงราย อันดับที่ 2 โลแมงแกสมี่ปั่นฟรีคิกเสียบสามเหลี่ยมใส่บุรีรัมย์ยูไนเต็ด แล้วมาอันดับที่ 1 เป็นลูกยิงของใครไม่ได้นอกจากลูกจักรยานอากาศของโจโจ้ลูกนี้ยิงเข้าไป4-1 ขึ้นนำโอสถสภา และนี่ก็คือ 10 ลูกยิงที่สวยที่สุดของแข้งเทพในฤดูกาลนี้ครับ เอาละฮะกลับมาช่วงสุดท้ายแล้วของรายการ Bangkok United TV นะเมื่อกี้ก็ได้ชม10ลูกยิงไปแล้วผมก็บอกว่าเลยว่าแต่ละลูกสวยๆนั้นลูกที่หนึ่งนี่ก็คือของโจโจ้เลย
อ๋อ
จักรยานอากาศอย่างเท่ไปเลยเป็นไงบ้างที่นี่ทั้งหมดแล้วเดินเล่น ชอบไหม
ก็ ครบทุกอย่างอะพี่อาหารการกินอาหาร
นะ พี่ว่ามันอากาศดีด้วยแหละริมแม่น้ำนี่ตอนนี้ก็อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาสายหลักของประเทศเราเลยนะก็เป็นวิวสวยๆงามๆที่ใครยังไม่เคยมาเนี่ยก็อยากเชิญชวนมานะครับที่นี่ก็มีหลายอย่างของกินเลยที่ถ่ายรูปเนี่ยสวยงามมากนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาเฉลยนะผู้โชคดีของเทปที่แล้วนะฮะว่าเป็นใครนะรายชื่ออยู่นี่แล้วนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะฮะอ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นแล้วเราจะจบรายการแล้วขอคนฝากอะไรถึงแฟนๆหน่อยแฟนรายการแฟนทีมดำแบงค็อกยูไนเต็ดของเรา
ครับผม ใช่ครับ ครับ ก็ขอแนะนำสถานที่เนี่ยครับก็ มันหยุดเสาร์อาทิตย์เราก็มาเที่ยวได้ครับพาครอบครัวหรือพาเพื่อนฝูงอะไรมาได้ครับ
มาเที่ยวกันเยอะๆแล้วก็นอกจากนั้นกรุงเทพก็ยังมีที่เที่ยวหลายที่เลยฝากอะไรถึงแฟนบอลของเรา
ครับ ครับผม ก็เป็นช่วง10แมตช์สุดท้ายแล้วครับของฤดูกาลก็
ครับ
เราก็มาช่วยเชียร์กันให้ถึงเป้าหมายของสโมสรแล้วก็เป้าหมายของทีมครับก็ขอให้ติดตามทั้งนอกบ้านและในบ้านนะครับ
เทปนี้นะฮะก็เป็นวันหนึ่งวันเต็มๆกับครอบครัววรรณศรีนะฮะที่เราได้ไปนู่นเลยมิวเซียมสยามนะฮะแล้วก็ท่ามหาราชสถานที่ดีแบบนี้นะยังไงก็ต้องขอบคุณด้วยนะฮะแต่พี่ก็ต้องขอบคุณทั้งสองคนด้วยแล้วก็ตัวเล็กด้วยนะคะกินไอติมนะ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
ยังไงวันนี้นะฮะพวกเราลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอใหม่เทปหน้านะฮะว่าเราจะไปที่ไหนต่อสำหรับ Bangkok United TV ครับ We are the Capital วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บายบ๊ายบายก่อนเร็ว
บ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบายเละแล้วค่ะ เละค่ะ
เฮ้ย
<laughs>